สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็ มาทำคอนเทนต์พอดีมี <coughs> มีลูกเพจบางท่านขอให้ทำคลิปหน่อยครับวิธี ตั้งเข็มนาฬิกานะครับผมก็บางท่านอาจจะได้เจอปัญหาของเข็มที่ไม่ตรงกับตำแหน่งที่ เริ่มตีอะไรเงี้ยครับผมตำแหน่งตีที่ไม่ตรงนะครับเดี๋ยวจะมีอาการให้ดู เบื้องต้นก็มาทำ นานๆแล้วครับไม่ค่อยมีเวลาทำต้องบอกงี้เลยก็งานมันเยอะมาก ทำไม่ทันครับ อันนี้โอกาสที่จะทำคลิปเนี่ยถ้าท่านใด ผู้ติดตามท่านใดที่อยากรู้นะครับผมหรืออะไรก็คอมเมนต์กันมาอยากรู้เรื่องอะไรถ้าถ้าพอมีเวลาทำเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับเพราะอย่างวันนี้คือเป็นคอนเทนต์สั้นๆไม่ไม่ไม่ยาวมากก็เดี๋ยวฟังกันจบก็สามารถทำเป็นแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไป ตามดูครับอา อาการที่เข็มไม่ตรงเป็นยังไงแล้วก็จะแก้ไงให้มันตรงนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูทางนู้นนะครับ นาฬิกาตั้งพื้นปารีสนะครับผม เวลา ส่วนใหญ่ท่านผู้ใช้งานทั่วไปอะครับผมจะเจอปัญหาก็คือเข็มบูทเข็มไม่ตรงนะครับผมจะหมุนเข็มไปเงี้ย เห็นไหมครับเลขหกก็ไม่ตีเลยมาเลขหกแล้ว อ่าเพิ่งจะมาตีตรงนี้ สาเหตุอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัว ไอ้ตีมีปัญหานะครับมาหรือว่าระบบมีปัญหา มันมีปัญหาแค่ตรงเข็มเนี่ยครับผมแล้วก็เอาคีมมานะครับอันนี้ผมคลายไปบ้างแล้วนะครับ เอาคีมมาถอดออกนะครับ อันนี้มันเพิ่งตีไปนะครับเดี๋ยวเราลองดูก่อนหมุนเข็มอีกทีว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ อ่า อันนี้ตำแหน่งสิบสองดูครับเบี้ยวเยอะมากครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับไม่ตรงนะครับ เราก็ถอดตัวเข็มออกมานะครับสังเกตว่าตัวเข็มเนี่ยหลังเข็มจะเป็นบูทนะครับผม ทุกรุ่นจะต้องเป็นลักษณะนี้เป็นบางรุ่นที่เชื่อมตายหรือว่าอะไรแต่ว่าลักษณะที่จะแก้ไขก็คือเราเตรียมคีมมาหนึ่งนะครับ ตั้งเข็มไปในแนวตรงที่แนวที่มันเกิดที่มัน ที่มันเบี้ยวอยู่เมื่อกี้นะครับแล้วเราก็หมุนไปครับบีบเข็มแน่นๆแล้วหมุนไปให้ตรงนะครับแล้วเราก็ลองใส่ดู บีบจนกว่าจะตรงอันนี้ยังไม่ตรงนะครับเห็นไหมครับไข่ประมาณสอง สอง สองนาทีนะครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกหน่อยนึงปื๊ด พอมันตรงแล้ว ตรงยังเอ๋ยนี่ครับตรงแล้วเห็นไหมครับ อ่าจะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่ว่าเราถ้าถ้าความความหลวมของของบูทเนี่ยก็มีผลครับอันนี้ถ้ามันหลวมมากก็ต้องย้ำแต่ว่าอันนี้มันสามารถจับให้ตรงนี้ครับผมแล้วก็ไขได้ แล้วก็ขันให้เข้าไป แล้วตำแหน่งตำแหน่งต่อไปมันก็จะตรงนะครับ อ่าเราดูตำแหน่งต่อไปนะครับ นะครับแป๊ก ตีพอดีอันนี้ยังเหลื่อมนิดๆแล้วก็เลื่อนมาอีกนะครับ นะครับเมื่อกี้มันเบี้ยวเยอะเลยนะฮะเห็นไหมตอนนี้เราก็ กลับมาตรงแล้ว นี่ยังก็ยังยังอยู่นิดๆถ้าจะให้ตรงอาจจะมีการบิดเข็มช่วยนิดนึงก็คือคลายน็อตนะครับ แล้วก็ดันเข็มไปตรงแล้วก็ขันขันเข้าไปให้แน่น อันนี้ทำในฐานะนิดนึงนะนาทีครึ่งนาทีเงี้ยพอได้ นี่ยังนี่ถือว่าไม่ตรงเยอะเลยนะไหม ล่ะวิธีแก้ก็เหมือนกันครับคลายออกมาเหมือนเดิม ปรับขึ้นไปอีก แสดงว่าเข็มตัวนี้มีอาการหลวม เราอาจจะต้องย้ำให้มันแน่นก็ได้นะครับถ้าถ้าเราปรับตรงแล้วก็ย้ำมันนิดนึงย้ำตามหัวเนี่ยครับให้มันแน่น หัวด้านนี้มันจะสามารถย้ำได้ไหมครับมีรอยเนี่ยนะ อ่าเราเมื่อกี้หายนิดนึงเราก็ปรับขึ้นไปนิดนึงอ่ามันอาจจะหลวมครับเราก็ปรับขึ้นไปให้มันเท่ากัน พอใส่เข้าไปมันจะตรงเลขเก้าพอดีนะครับ นะฮะ เราเผื่อไว้นิดนึงผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อ่า เผื่อนิดนึงเพิ่มอ่า เสร็จเรียบร้อยก็ขันด้วยคีมให้แน่นนะครับ เราเข้าเราเข้าไปใน เครื่องเรียบร้อย อ่าพอแน่นแล้วเราก็ลองเทสอีกทีนึงหมุนไปเลยครับ อ่าสิบสองพอดีเป๊ะนะครับ พอนี้มันตรงแล้ว จับเข็มให้ตรงนะครับแล้วก็บิดบีบเลยครับ อ่าให้แน่น คราวนี้เราก็จะได้เข็มที่ตรงถูกต้องตามจังหวะนะครับ อากาศอาจจะร้อนนิดนึง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าตรงนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีตั้งเข็ม หมายถึงตั้งบูทเข็มให้มันตรงนะครับก็คืออย่างที่ผมสอนไปโดยเมื่อตะกี้ก็คือเอาคีมจับบูทนะครับแล้วบิดไปตำแหน่งที่ตำแหน่งที่ถูกต้องถ้ามันหลวมมากเราก็ย้ำย้ำให้มันแน่นๆนิดนึงใช้ค้อนกับอ่าตะปูหัวแบนๆก็ได้ครับย้ำให้บูทมันบานให้แน่นมันจะได้ไม่ขยับพอไม่ขยับแล้วเนี่ยมันก็จะแน่นฟิตเหมือนเดิมคราวนี้ พอเข้าไปแล้วเราก็ขันให้แน่นตามตำแหน่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการปรับเข็มก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับเบื้องต้นเราก็ งานเราก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าลูกค้าท่านใดที่ ส่งงานมาแล้วยังช้าอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยเราไม่มีเวลาเราค่อนข้าง แบ่งให้เท่าๆกันแหละครับเพราะว่ามันเยอะงานมันเยอะจริงๆแล้วเรามีงานอะไรช่วงนี้ผมมีอะไรที่ร้านก็เข้ามา ติดตามได้นะครับที่ คลองสี่นะครับผมรังสิตนะครับก็ เดี๋ยวจะลงไว้ในท้ายคลิปแล้วกันครับว่าถ้ามี รายละเอียดการเดินทางหรือว่า location อะไรเดี๋ยวผมจะลงไว้ใน ไว้ในเพจนะครับผมเผื่อท่านใดอยากจะมาดูอะไรหรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้ครับเรื่องอะไรนาฬิกา ก็ เฟืองเฟืองเราก็มีทำนะครับแล้วก็ซ่อมก็ส่งมาซ่อมได้เฟือง นะครับสำหรับช่างที่ ต่อเฟืองไม่ได้หรือว่าซ่อมเฟืองไม่ได้ก็ส่งมาซ่อมที่เราได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ใครคิดว่า มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปเพราะว่า อยากจะมีกำลังใจเยอะเหมือนกันตอนนี้ทำไม่ทันจริงๆครับอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆที่ ทวงถามกันมา <laughs> จริงๆตั้งใจทำเดือนละครั้งครับแต่ว่าบางทีนี่คอนเทนต์ไม่ออกแล้วก็งานก็เยอะเราก็ไม่มีเวลาจะมา มาหาหารายละเอียดให้ท่านผู้ชมฟัง ก็คือมีอะไรที่อยากรู้ก็โพสต์ถามกันมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเราตอบไปหรือว่าสามารถทำได้เนี่ยเราก็จะทำคลิปลงไปให้เพื่อนๆ ผู้ที่ติดติดตามนะครับได้ชมกันว่าวิธีแก้ไขวิธีดูแลวิธีอะไรเงี้ยส่งมาผมจัดการให้ นะครับอันนี้ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับร้านมิตรบริการนะครับช่างวิวนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน handmade นะครับ รีเมคขึ้นมาใหม่ เขาเรียกอะไร custom ขึ้นมาใหม่เลยนะปัดอ่าเป็น เป็นงานอ่า ของวัดพอดีเครื่องเครื่องเขาหายครับแล้วก็อยากจะให้ทำเป็นเครื่องควอตซ์ใส่ธรรมดาแต่อยากได้เข็มแท้เหมือนเดิม หน้าปัดสไตล์ที่แบบว่าโบราณนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็จัดให้ครับ เราก็จะใช้เป็นเครื่องไซโก้แกนยาวนะครับรับน้ำหนักได้ ครับ